ไปอยู่คนเดียวมือถือไม่เปิดมันเจ็บมันเฮิร์ตที่ไม่ได้คุยกัน
นี่เด็กชายก้องภพตัวจริง นี่อยู่นี่อ่าหันหน้าชูสองนิ้วหน่อย งื้อ เอาชูสองนิ้ว เอ่อ
I'd like to take time to have a special congratulations to two students, Mister Tiger and Miss C, who have been accepted onto a mini English program. Mister Tiger will be going to Suam Kulab School and C will be going to the mini English program at Kanyara School. So congratulations from Teacher James. I am very, very proud of you two. Very good.
รายชื่อนักเรียนที่จะรับใบประกาศในวันนี้ เด็กชายก้องภพ กรศิลป์
ไปเลยโอ้กดดิ
อ่านะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับเชิญถ่ายรูปได้เลยนะครับ ในระดับชั้นต่อไปนะครับทางคุณครูทุกท่านก็รู้สึกยินดีนะครับไม่น้อยไปกว่าผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่าโอเคลูก โอเคครับ เชิญประธานสองท่านนะครับเชิญพักผ่อนด้านล่างตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณครับก็สนุกนะครับก็ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการอ่าอันนี้โชว์ตัวก่อนนะครับโชว์ตัวก่อนนะครับเดี๋ยวโชว์ตัวก่อนนะครับนะครับคนนี้หล่อนะครับคนละสไตล์นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับอันนี้ขึ้นมาโชว์ตัวก่อน เดี๋ยวจะมีช่วงลำดับต่อไปที่พิธีกรตัวน้อยเหล่านี้นะครับจะมาทำหน้าที่แทนพิธีกรพวกเรา
ตูนี่คู่เจียเสยคนสวยเห็นวิมานดีด้วยแม่คนสวยจงช่วยยาชารีบแต่งงานกันเสียเป็นผัวเมียกันเสียดีกว่ารีบมีคู่ชีวาจะมัวช้าช้ากันอยู่ทำไมมาละเว้ยมาละวะแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนะเด้อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลกิจบุญเลิศครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องภพ กรศิลป์ครับ
พี่ Tiger ครับ วันนี้จะมีงานมอบเกียรติบัตรให้แก่ชั้นไหนบ้างครับ
ก็มีชั้นอนุบาลสามและชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับน้องยง น้องยงอยู่มาที่นี่กี่ปีแล้วครับ
แปดปีแล้วครับ
แล้วรู้ปรัชญาของโรงเรียนบ้างไหมครับ
รู้ครับ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ดีครับ
แล้วคำขวัญล่ะครับน้องยงรู้หรือเปล่าครับ
คำขวัญของโรงเรียนก็คือ โรงเรียนเหมือนบ้าน วิชาการเป็นหลัก ให้ความรักสร้างเด็กดี เน้นเทคโนโลยีและภาษาครับ
เก่งมากครับน้องยง เก่งอย่างนี้พี่มีคำถามมาถามครับ
ถามอะไรครับ
ซักอะไรเดี๋ยวเดียวก็เสร็จครับ
ซักผ้าค่ะ
ผิดครับ
ซักถาม
ผิดครับ ยอมหรือยังครับ
งั้นยอมก็ได้ครับ
ซักครู่ครับ
ผมก็มีคำถามมาถามพี่พี่ Tiger เหมือนกันครับ ลูกอะไรสอบได้ไม่ถึงเกรด
อะไร
C
ลูก ลูกอะไรนะครับ
ได้ครับ เฉลยคือ
เดี๋ยวได้อยู่ถ่าย Tiger
ลูกไม่รักดีครับ
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมการแสดงของเราต่อได้เลยครับ
ครับ ซึ่งเป็นการแสดงของน้องของน้องน้องชั้นอนุบาล สอง เอ สอง บี อนุบาล สาม เอ และอนุบาล สาม บี ในชื่อชุดการแสดงอะไรครับพี่ Tiger
ในบทเพลงชื่อมาทำไมหัวใจมีมีปัญหาและสับปะรดครับ
เชิญรับชม
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
กับน้องซีค่ะ
อ่าน้อง Tiger ครับน้อง Tiger อยู่ไหนเอ่ยนะครับ
เชิญบนเวทีนิดนึงนะคะ
อ่าเชิญบนเวทีได้เลยครับน้อง Tiger ครับผม
น้อง Tiger กับน้องซี
อ่าน้อง Tiger ผู้ชายนะครับสอบได้ที่ไหนครับ เอ็ม อี พี
สอบได้ที่ไหนนะคะ
สวนกุหลาบนนทบุรีครับ
อ่าสวนกุหลาบนนท์
สวนกุหลาบนนทบุรีนะคะ Mini English Program นะคะ
อ่าแล้วก็ อีก อ่าน้องอีกคนหนึ่งครับ
ชื่อเด็กหญิงนภัสวรรณ อภิรัมย์ค่ะ
อ่าสอบได้ที่ไหนคะ
คณะราษฎรบำรุงปทุมธานี
อ่าคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับขอเสียงปรบมือน้องๆทั้งสองคนหน่อยครับณโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณหมอนะครับ
เห็นไหมคะว่าโรงเรียนของเราถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะแต่ก็ยังแสดงศักยภาพให้เราเห็นได้นะคะว่าน้องๆของเรามีความสามารถกันมากเลยทีเดียว
ยังมีอีกหลาย อ่ายังมีอีกหลายท่านนะครับอ่าแต่ที่ทราบผลมีสองคนด้วยกันนะครับอ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอเคครับ อ่าอีกหลายคนนะครับแต่ที่ทราบข่าวทราบผลนะครับมีสองคนด้วยกันนะครับวันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่าน้อง Tiger น้อง Tiger อ่าโอเคครับ อ่าถ่ายรูปกันลูกถ่ายรูปก่อนนะครับ
เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนนะคะที่ยังรอฟังประกาศผลอยู่และจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ
อ่าโอเคครับขอขอบคุณ
Just say it, just say it, it's alright, alright, alright. ก็เธอมาทิ้ง อยู่ๆก็ทิ้งไม่รู้ทำไม แต่ไม่เป็นไรนะ ก็คนเคยรัก อยู่ๆก็ไปไปรักกับใคร ก็เอาเอาเหอะนะ ใช่ใช่เสียเสียเสียแค่ต้องการอะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright.
Because it's on your mind. You got your body going in the ocean.
เธอสะกดชื่อฉันถูกไหมเธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมาก็เธอก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย
ส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป รักฉันรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้ ส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
คร
ให้กับพี่ใหัญ่ของเรานะคะ
บ สุดยอดมากๆแล้วก็ระดับนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะสำเร็จการศึกษาประถมหกโอ้โห
สะกด
มีแต่สวยๆหล่อๆสะกดใจได้ไหมครับ
สะกดใจท่านผู้ชมได้เลยทีเดียวนะคะ
อ่าเห็นไหมครับ อ่าโอเคครับพอแกนหยิบมาสี่รางวัลครับ อ่าทางโน้นเลยครับอ่า
มาให้แม่ดู ส่งมาให้แม่ดูเออ อ่าอ่า โรงเรียนแสดงความยินดีกับ Tiger อ่าโอเค